สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันปั๊มนะครับ DJI t30 นะครับว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเราแกะน็อตนี่ก่อนนะครับ ก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ ชวบ เสร็จแล้วเราก็ ถอดแผ่นล่างออก ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับขันในน็อตทางน้ำเข้านะ แล้วก็ประแจเบอร์สิบสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยับปั๊มออกนะครับค่อยๆเราก็ใช้ไขควงเบอร์ สองจุดห้า ขันปลั๊กออก เนี่ยครับหน้าตาปั๊มนะครับ ปั๊ม t30 เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทุก หนึ่งพัน ไร่นะครับ ครับปั๊ม t30 จะมีสองตัวนะครับเราต้องเปลี่ยนถ่ายทั้งสองตัวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หาอะไรปิดรูนะครับกัน กันน้ำมันมันย้อยเข้าไปนะ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นโอลิงนะครับ อันนี้จะเป็น แม่เหล็กนะครับคอยไว้ดูดคราบเศษตะกอนนะครับในปั๊มห้ามทำหายนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นน้ำมันเก่านะครับ อันนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดนะ
นะครับเดี๋ยวมาขั้นตอนนะครับของการถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นเลยจะต้องมีน้ำมันเครื่องนะครับสูตรอะไรนะครับ
สิบ ดับเบิลยู สามสิบ
สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสลิง
ใช่ สลิง
นะครับแล้วก็มีหกเหลี่ยมเนาะเพื่อไข
หกเหลี่ยม
อ่ะเริ่มเลยครับตอนนี้ก็ดูดน้ำมันมานะครับประมาณเท่าไหร่ดีครับช่าง
ตอนแรกก็ยังไม่ต้องวัดนะครับเพราะว่าดูดจะดูดมามาล้างปั๊มก่อนนะ
โอเคดูดมาล้างปั๊มก่อนนั่นเองนะครับเบื้องต้นก็ถ่ายน้ำมันเสียออกไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ถ่ายน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วนะครับเขย่านะครับเขย่า
เขย่า เศษตะกอน
เศษตะกอนออกออก
ครับเริ่มใส่แล้วครับ
แล้วก็นะครับจะสังเกตว่าที่เราถ่ายไปแล้วแล้วก็ใส่ใหม่ไปมันก็จะใสแบบนี้แหละครับ ทีนี้ก็เตรียม ใส่น้ำมันกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
เติมประมาณสามสิบ มิลลิลิตร
นะครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันไปประมาณสามสิบนะครับผม
สามสิบ มิลลิลิตร
อ่า
นี่นะครับ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือไอตัวแม่เหล็กนี่คือไว้ดูดเศษตะกอนนะครับ
อ๋อแม่เหล็กไว้ดูดเศษตะกอนนะครับผมแล้วก็
ใช่อันนี้ก็มีโอลิงกันน้ำมันมันรั่ว
โอลิงกันน้ำมันรั่วออกไปนะครับผมอ้าวทำการใส่ครับ
ใช่
ให้แน่นพอดีนะครับมันนี้ต้อง หนึ่งมันไหลนะครับเอาลองครับลองคว่ำที่น้ำมันไหลไหม โอเคระวังมันออกทางนี้นะ โอเคครับไม่ไหลเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะเช็คทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกรอบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลยนะครับ อ้าวไม่กิฟแล้วนะครับผม
เสร็จแล้วนะครับกับการถ่ายน้ำมันปั๊ม DJI T30 นะครับถ่ายน้ำมันก็ประมาณสักพันไร่ครับก็
พันไร่ครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ครับ
หรือว่าดูที่อาการมันก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อาการมันอาจจะออก
ปั๊มไม่แรง
น้ำไม่แรง
อ่า
เนาะคอยสังเกตโดรนของเรานะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
โอ้ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเพจ โดรนเกษตรบัคเอาเวของเราด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับ YouTube ครับเกษตรซิตี้อ่า
เกษตรซิตี้อ่า
กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมและช่างต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ